Wow.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักสุขุสุคนนะครับ วันนี้พบกับช่องตี๋พากินพาเที่ยวนะครับทุกคน มื้อนี้ก็ข่อยก็ได้บักค้อทุกคน บักค้อเฮ็ดแจ่วไอ้ปลาแดก นี่นะครับ เบิ่งพี้ เห็นพี้ โอ้ย เป็นตาแซ่บครับพี่ อื้อหือ น่ากินแท้ๆเลยครับ มาเด้อครับเด้อ บักค้อซื้อมามื้อเช้าก็จะมาขายอยู่ตลาด ถุงละ 20 บาท ข่อยก็เลยมาซั่วบักค้อกินเลยมื้อนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับ มา เดี๋ยวมาลองกินกันเลย ห้ามกลืนเม็ดเด็ดขาดนะครับเด้อ ห้ามกลืนเม็ดเด็ดขาด เอา ไปแล้วครับ อื้อหือ ต้องค่อยๆกินนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน <coughs> เนื้อมันจีหน่อยๆ เนื้อบ่หลายหรอก น่ากินรสชาติมัน เห็นไหมครับ เอา โอ้ ส้มครับ ปลาแดกก็นัวแท้นี่ เอา โดนแล้ว ได้กินตอนเป็นเด็กน้อย อื้อหือ คักคักคัก ถืกใจหลาย เอา ซั่วบักค้อ ตาสว่างเลย อื้อหือ ได้ถุงหนึ่งบ่ล่ะครับ ส้มแข้ว ผู้ใดอยากกินก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ของมันหากินยากอยู่เด้นี่ ก็ต้องไปที่ตลาดคลองถมใหญ่ๆ เอา ลงท้องเลย ตาสว่างเลย สุดยอดเลย โอ้ ถ้ากินเบิดนี่ท้องเสียแน่นอน เข้าห้องน้ำบ่ทันเลยนี่ ลุย ไปกันเลยเนี่ย 20 30 หน่วยแล้วเนี่ย เอาอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันพี่น้อง เอา คำใหญ่ๆ เต็มบ่วงไปเลย ใส่เข้าไป โอเคนะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม ตี๋พากินพาเที่ยว YouTube แล้วก็ตี๋พากินพาเที่ยวแฟนเพจนะครับเด้อพี่น้อง โอเคครับ มื้อนี้ถ้ากินบ่นี่เราค่อยแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันแน่นอน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม